ยังอยู่บนเทรนอยู่นะยังเป็น uptrend อยู่
อ่าครับ
ก็เรียกเป็นขาขึ้นอยู่ใน time frame day นะ
อ่านี่พี่ๆดูนะ
week ยัง week ยังไม่ขึ้นนะครับ week ยังเป็นเป็น sideway อ่าก็ธรรมดาขึ้นมาก็มีลงอะไรเงี้ยนะ แต่เทรนเนี่ยเราจะนับตรงหนึ่งห้าสามสี่นะครับ แล้วถ้าเป็น Dow Theory ก็หนึ่งห้าสามหกนะครับก็ยังไม่หลุดไม่หลุดก็
อืม
เราเราไม่ได้ซื้อมาเพิ่งมาซื้อเนี่ยเราซื้อมาจากข้างล่างใช่ไหมไม่เป็นไร
ครับใช่ครับ
ต่อนี่ก็คือเซ็ตห้าสิบ ดูเซ็ตห้าสิบสิ เหมือนกันเซ็ตห้าสิบก็อยู่บนเทรน อันนี้ก็บนเทรนนะครับ เก้าห้าศูนย์นะครับ ก็เก้าหกหนึ่งก็สูงกว่าเก้าห้าศูนย์นะนะครับ
ครับ
อ่าเก้าสี่เจ็ด เก้าสี่หกมาดู ทีเฟกก็ยังถือ long อยู่นะครับอ่าเก้าห้าห้าจุดสองก็ยังไม่ได้หลุดอะไร
ครับ
ครับ อันนี้เราพูดถึงว่าเราเทรดบนเทรนนะ
ครับพี่
อ่าเพราะว่าพอมันลงเราก็จะกลัวไงนะฮะ
อืม
เราเทรดไม่ถึงเราถือตามเทรนมานะครับสมมติว่าตรงนี้ปิดไปตรงนี้ แท่งเขียวมา long แท่งแดงมาแท่งเขียว long กลับใหม่ นะครับ อ่าแล้วก็ ย่อลงมาเราก็ต้องดูว่าย่อไม่หลุดเก้าสี่เก้าเก้าเก้าสี่สามนะฮะก็กลับมา
ครับ
long ใหม่นะถูกการเล่นสั้นเนี่ย ก็ต้องใช้ความสามารถส่วนบุคคลใช่ไหมครับ
โอ้ยยากอะ
เล่นสั้นมันต้องเทรดเองนะแต่คนที่ trend run trend มาแต่ละรอบเนี่ยก็ยัง ยัง run trend อยู่นะครับหรือเห็นแท่งแดงแท่งนี้นะแท่งนี้นะ
ไหนฮะ
ก็จะปิด
อ่า
ได้เนี่ยตรงนี้
ครับ
ครับ หรือวันนี้แหละอาจจะปิดก่อนก็ได้เพราะพรุ่งนี้มีสิทธิ์ที่จะ ย่อลงมาเก้าสี่หกก็ลองกลับใหม่อย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ไม่ยากอะไรนะแต่ถ้าจะถือต่อไปก็ต้องทนเก้าสี่หก
โอ้ย
ซึ่งอาจจะเกิดหรือไม่เกิดในวันพรุ่งนี้
ครับ
เกิดก็ต้องเกิดตอนเช้าพรุ่งนี้นะฮะ ทำไมเช้าพรุ่งนี้ไม่ได้มันบอกไงว่าเนี่ย
ไหน
time frame เนี้ยมันมันยังลงไม่จบนะฮะ
อ่าเฟรมโอน
สั้นสุดเนี่ยมันยังลงไม่จบ
สามสิบ
แต่เมื่อเช้าเปิดมาเนี่ยบอกว่ามันยังลงไม่จบเพราะนั้นมันขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมมันก็ยังลงไม่จบยังไงมันก็ต้องลงอีกครับ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้เก้าห้าห้าเนี่ย <coughs> บอกว่าอาจจะหลุดพรุ่งนี้เช้าแต่เราก็จะเป็นเก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์แต่ยังเป็นขาขึ้นอยู่มันยังไม่ได้ short นะ
ครับ
อันนี้ยัง
ก็คือใครที่ลองมาตอนนี้ก็สามารถที่จะจะปิด
ใช่ใช่
short เอ้ยปิด
ยัง
long ไปก่อนก็ปิดได้แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาลอง
อันนั้นไม่ถึงว่าไม่ถึงว่าคุณอาจจะเล่นสั้นนะครับ
อืม
คุณจะมาลองแถวเนี้ยคุณเพิ่งมาเก้าสี่ศูนย์คุณไม่ได้มาจากแปดเก้าศูนย์นะ
ครับ
ครับคุณก็จะปิดก่อนนะเพราะสัญญาณระยะสั้นมันบอกว่ามันมีโอกาสใช่ไหม มัน overbought แล้วเนี่ย ฮะมันมีโอกาสที่จะย่ออะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ อืม
ก็เป็นเป็นอันนี้เป็นเซ็ตห้าสิบนะครับ
ครับ
ส่วนทองคำ ก็ ที่วิเคราะห์เมื่อตอนกลางวันก็ ภาพแบบนี้ ขึ้นได้ไม่เยอะ นะครับหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ถ้าลงมาก็อาจจะเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ประมาณนี้นะครับสิ่งที่พูดเนี่ยไม่ได้เกิดเลยนะ อาจจะเกิดในวันสองวันอาจจะเกิดวันศุกร์อะไรก็ว่าไปนะครับ
ครับ
แต่สัญญาณขายที่เกิดมาแล้วตรงนี้ครบแล้วเนี่ยนะฮะ สัญญาณขายเริ่มมาตั้งแต่เนี้ยตั้งแต่ยอดนี้เลยยอดเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
ยอด ยอดยอดเนี้ยหนึ่งเก้าแปดสี่นะสองครั้งเนี่ย
ครับ
มีสัญญาณขายมาแล้วนะครับ แล้ววันเนี้ยสัญญาณขายก็ครบละ ครบไม่ถึงว่า ก็น่าจะโดนกดลงมาเส้นขาวข้างล่างนะครับโซนก็
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ โซนประมาณเนี้ย ก็ต้องไปดูหน้างานว่าแถวนี้มันให้เราลองหรือเปล่านะครับ
ครับ ใช่ไหมพี่
ตัวเลขเราไม่รู้นะครับ แต่ไม่น่าจะหลุดลงไปข้างล่างนะหลุดก็โซน
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยนะครับ หรือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ กว่าก็ยังถือว่าอยู่ในโซนที่โซนที่ปกติครับ
ครับ
เป็นรองอยู่นะครับ อ่าส่วนหุ้นก็ วันนี้ก็หมดแรง นะครับ
<laughs>
หมดแรงก็มาดูตัวพระเอกเป็นไรตัวนะพระเอกเราดูงี้
น่า
เราดูหุ้นที่มันเกี่ยวข้องนะ เกี่ยวข้องเราดูน้ำมันนะน้ำมันเนี่ยก็ขึ้นมาโซนแถวนี้ละเห็นไหม overbought แล้วเห็นไหม เนี่ย overbought
อ่าครับ
น้ำมัน overbought นะก็ต่อไปก็เพราะฉะนั้นโซนแถวนี้ไม่ใช่โซนซื้อหุ้นน้ำมันแล้วเป็นโซนขาย
ใช่ อืม
อย่าไปจินตนาการว่าน้ำมันจะขึ้นสูงต่อไปอีกอันนั้นเรานั้นเป็นจินตนาการแล้วไม่มีข้อมูลเพียงพอที่บอกว่าน้ำมันจะขึ้น ไปสูงกว่าแปดสิบสามเหรียญแปดสิบห้าเหรียญแต่ไปได้นะไปได้นะ
ครับ ครับ
ถ้าเรานึกดูว่าเราควรจะซื้อโซนไหนโซนนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่าเราซื้อสผมาโซนนี้นะเห็นไหมฮะ เราซื้อโซนนี้ร้อยสี่หกวันนี้ร้อยหกสองโอ้สบายเลยใช่ไหม เราซื้อร้อยหกสองเราจะไปขายตรงไหนอ่ะ
ก็ ก็นั่นน่ะสิ
เออจะรู้หมดแล้วกำไรเท่าไหร่จ่ายปันผลเท่าไหร่ใช่ไหม
ครับ
รู้หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโซนแถวนี้ไม่ไม่ใช่โซนซื้อเป็นโซนขาย อ่าเป็นโซนขายนะครับแต่ยังไม่เป็นหัวนะ นะครับยังไม่เป็นหัวนะนะครับ
ครับ
แต่ใครจะลุ้นต่อก็สผก็ลุ้นต่อได้ยังไม่ได้เป็นหัวนะ นะครับหัวจะเกิดขึ้นทันทีนะที่วอลุ่มน้อยกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านนะ
อ่านี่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 โจทย์
ก็ตามดูไปนะเราก็ตามดูไปอยู่เนี่ยตามดูไปเนี่ยเราจะขายยังไม่ขายก็ไม่เป็นไรแต่ที่เราพูดถึงเราไม่ดูราคาเลยนะ
ครับ
อ่าเพราะว่าเรา เราไม่ได้ไปอย่ามามาซื้อข้างบนเนี่ย นะครับเราซื้อเราซื้อโซนนี้โซนนี้อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
แต่แถวนี้เราก็มีเหตุที่เราจะขายเพราะว่ามันเป็นแนวต้านเนี่ย
อืม
เออแล้วก็เป็นโซนเรียกว่าโซนขาย
ครับ
มันย่อลงมาแล้วถ้ามันไม่รุด อะไรเงี้ยนะครับร้อยห้าสี่อาจจะเข้าไปใหม่เลยก็ว่าไปนะ อันนี้ก็
เขาเรียกว่าอะไร
เล่นตามหัวตูไปเรื่อยๆนะครับสมมติว่าเราเรามาที่เราขายโซนแถวนี้เป็นหัวใช่ไหมกลับมารับใหม่เราก็ดูแถวนี้เป็นตูดไหมเราก็เห็นว่ามันเป็นตูดเนี่ยตรงเนี้ยมันพันห้าตรงนี้มันแปดร้อยเนี่ยมันเป็นตูดแล้วก็เราก็ซื้อวันนี้
ครับ
วันนี้เราก็ซื้อกลับไปเพราะฉะนั้นล่าสุดถ้าเราถือสผมาก็ต้นทุนก็คือหนึ่งสี่แปด
ครับ
จุดห้านะแล้วก็ถือมาแล้วก็จะแบ่งขายจะอะไรก็ได้มันเป็นโซนขาย
ครับ
นะครับ กลุ่มน้ำมันก็ดูปตทปตทปตทขึ้นมาแล้วก็ยังยืนอยู่เป็นหัวไหม
ไปยัง
นะครับเป็นหัวหรือยังอ่าก็ตรงนี้
Volume เท่าไรครับ
เอ่อ
มองไม่เห็น
แป๊บนึง มันไป
มองไม่เห็น <laughs>
พันห้านะฮะ วอลุ่มสองพันห้านะครับก็แถวนี้เก้าร้อยนะต้องระวังนะเนี่ยต้องระวังนะนะ
ครับ อ้าว
มันมันเริ่มเป็นหัว เริ่มเป็นหัวนะแล้วมันมันก็เป็น overbought ใช่ไหม แล้วมันก็เริ่ม
ครับ
divergence ใช่ไหมอันนี้เรารู้เนี่ยแล้วก็ พอจะรู้ชะตากรรมเสร็จแล้ว เราไป confirm delta ตัวหนึ่ง
อา Delta Index Delta Index
ดู เราดู delta index นะเพราะฉะนั้น delta index ก็
<laughs>
สองพันสองแถวนี้สามพันสี่ไม่ผ่านนะ
อืม
นะครับเราก็รู้ว่าไอ้นี่เราอยู่โซนขายเหมือนกันนะ
ครับ
เห็นพระเอกพระเอกอะเต็มอิ่มเลยแต่ละตัวใช่ไหม
ครับ
เพียงแค่ยังไม่ลง <laughs> เพราะนั้นโซนเซ็ตแต่นี้มันไม่ใช่โซนซื้อละนะครับ
อืม
มันต้องมีการปรับฐานละ
ครับ
มันดูตลาดก็ดูไม่ยากถามว่าพรุ่งนี้เซ็ตจะลงแรงไหมอุ้ยดาวโจนส์ลงเยอะเลยฟิวเจอร์ดาวโจนส์ลงเยอะ ไม่เกี่ยว นะครับเราดูน้ำมัน เราไม่ดูเซ็ตเราไม่ได้ดูดาวโจนส์เราดูน้ำมัน
ครับ
น้ำมันยังไม่ลงไงใช่ไหม
ถูก
เพราะนั้นจะบอกว่าพรุ่งนี้เซ็ตลงแรงก็ไม่ใช่จะลงมาพรุ่งนี้ลงแรงก็ย่อ long TFEX อย่างเงี้ย
อืม
นะครับ แล้วก็ดูเดลต้าเดลต้าลงตรงนี้เจออะไรครับเจอเครื่องหมายใช่ไหม เจอเครื่องหมายตรงนี้ก็เจอเครื่องหมาย
อ๋อ เครื่องหมาย
ตรงนี้ไม่เจอนะ ไม่เจอนะเพราะว่า volume ไม่ได้ไม่ไม่ไม่มีไม่ติด turnover list ต่อไป
ครับ
อ่าก็ก็ไม่โดดไม่โดนไม่มีเหตุผลเลยพวกนี้หุ้นจะต้องลงแรงๆนะครับถ้าคุณไม่ไปฝักใฝ่เรื่องการเมืองก็ไม่มีปัญหาเลย
อืม
นะ ส่วน
มีคนไป เอ่อ
ในญี่ปุ่นในพวกนี้ก็ขึ้นไปเยอะวันนี้ญี่ปุ่นลบเจ็ดร้อย
ลองเต็มกราฟ
นั่นแหละมันเป็นสัญญาณจบพอญี่ปุ่นสัญญาณจบ ยุโรปสัญญาณจบมันเป็นสัญญาณดีกับเรานะใช่ไหม
ครับ
เออแต่เขาจะมาไหมล่ะ <laughs> เดือนสิงหาแล้วนะ พี่แนะนำว่าสัปดาห์นี้ถ้าหลังยังเขาไม่มาซื้อแบบจริงจังนะ ขายก่อนอะ โซนเนี้ยขายก่อนนะ หุ้นไทยเหลืออย่างเดียวคือเงินไม่เข้า เงินยังไม่เข้านะครับ คุณหรือคุณจะรอถึงสิ้นเดือนสิงหาก็ได้นะแล้วแต่คุณนะ แต่สิงหาไม่เข้าในพฤศจิกาเลยนะ
โอ้โห
เหลืออย่างเดียวคือเงินแค่นั้นเองแบงค์ไม่ได้มีปัญหานะ นะครับเพราะแบงค์วันนี้อ่ากนง.ขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหม
ใช่ครับพี่ศูนย์จุดสอง
จุดสองห้าอ่าจุดสองห้าก็แสดงว่ากลุ่มแบงค์เนี่ยก็
น่าจะรับ
จะไม่ลง
นะ
ถ้าลงก็ลงแบบเนี้ยเนี่ยลงแบบเนี้ย คือคือไม่ได้ลงลงไม่ได้ลงแบบลงเละเนี่ยไม่ได้เละเนี่ย
ครับ
ลงก็จะอยู่ในเทรนด์แบบนี้ uptrend อ่าสมมติเราจะใช้เทรนเล่นนะฮะ ก็อยู่ในเทรนด์เนี่ยอ่าลงมาก็สามแปดหกไม่เละอ่ะลงมาไม่ได้เละ
อืม ครับ
ก็จะลงมาเนี่ย ลงมาก็ไม่ได้เละอ่ะนะ
หลายตัวสิ
เพราะฉะนั้นถ้าเซ็ตจะลงแรงก็จะเป็นน้ำมัน เดลต้าแล้วหุ้นหุ้นอื่นๆก็ไม่ได้ดึงเซ็ตเท่าไหร่นะครับ น้ำมันลงเนี่ยมีผลเยอะรวมทั้งปตททั้งสผใช่ไหม
ครับ
แต่หุ้นอื่นเนี่ยอันนี้ก็คือต้องแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปยุ่ง อย่าเพิ่งไปยุ่งนะครับตอนนี้มันเล่นอยู่แต่หุ้นตัวหลักๆอยู่เพื่อดึง index เราก็เล่น future อยู่นะครับ
ครับ
แต่หุ้นไม่ใช่ตัวหลักเนี่ย มันก็จะเป็นการเก็งกำไรนะครับ ได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะไหมเยอะเยอะออกไปก่อนนะคืออย่าไปคิดเนี่ยเพราะว่าเงินเนี่ยมันยังไม่ได้มามันยังไม่กระจายไปหุ้นทุกตัวหรอกนะฮะ
เยอะ
คุณต้องรออันนี้มีคนถามว่าไทยคมทำไมลง มันขึ้นไปจากสิบบาทนะ มันขึ้นไป สิบสามบาทเนี่ยมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราคิดดูว่าถ้าเรามีอยู่ล้านหุ้นเราจะขายไหม
ก็แบ่งขายอะแต่ว่าก็คงแบ่งต้องแบ่งขายกันบ้างแหละ
ขายอ่ะ ก็ขายอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาดแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
เออเพราะเพราะนั้นโซนแถวเนี้ยไทยคมมันไม่ใช่จังหวะซื้ออยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วถ้าเราเห็นเงินต่างชาติไม่เข้ามาเนี่ยมันก็เป็นโซนที่เล่นรอบแล้วก็ บทเรียนเนี่ยมันบทเรียนนี่มันเกิดมาสองปีแล้วนะ นะครับว่าตลาดหุ้นไทยอ่ะไม่ว่าขึ้นหรือลงอ่ะคือคือเล่นเป็นรอบ
ครับ
ครับแล้วก็รอมันลงอันนี้ขึ้นมาร้อย นะครับ เออ มันไม่เคยขึ้นเกินร้อยจุดนะแต่ละครั้งนะของการขึ้นเราดูเนี่ยบ่อยดูนะ แต่เวลามันขึ้นเนี่ย ร้อยจุด แล้วลง ร้อยจุดแล้วลง
โอ้
นะร้อยจุดนะอันนี้ก็เจ็ดแปดสิบจุดอันนี้ขึ้นมาร้อยจุดแล้วนะ
ระวังสิ
<laughs> ที่เราอย่าเพลินนะ
<chuckles> ระวังสิ
คือ คือคือสุดท้ายมันอาจจะไปพันเจ็ดก็ได้นะแต่มันขึ้นมาร้อยจุดแล้วนะ
อืม
มันต้องลงก่อนนะมันจะลงแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วค่อยขึ้นใหม่ก็ได้ใช่ไหม
อืมครับ
เออเดี๋ยวนี้คืออย่าไปเพลินกับมันมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิด
ครับ
นะครับอ่ะสรุปว่าพี่มองว่ามันยังไม่ลง
อืม
ไม่ใช่โซนซื้อ
ครับ
ถ้าซื้อเนี่ย มันต้องลงเยอะๆแล้วถึงน่าซื้อ
ครับ
อ่าสมมติลงไปพันห้าอย่างเงี้ยอันนี้น่าซื้อ
นะ อืมก็
พันห้าร้อยยี่สิบอะน่าซื้อนะครับ
ครับ
อย่าไปคิดว่ามันลงไม่ได้นะ นะครับ
ครับ
ลงได้หมดแล้ว ถ้า ผ่านไปแล้วอาทิตย์หนึ่งเงินก็ยังไม่เข้านะ
แล้วไอ้พวกตัวจิ๊บตัวจ้อย
ยังไม่ได้โกนะโกเนี่ยต้องหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นะยังไม่ถึงนะ ถ้าไม่ถึงหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์เนี่ยยังทำนิวโลได้เสมอนะ
ครับ
อ่า ดูไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ ตัวพวกตัวเล็กๆล่ะพี่วันอย่างวันเนี้ย เอ็กซ์ พี จี เนี่ย
มันเป็นหุ้นการเมืองไง
อืม
ก็ต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับตอนนี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นใช่ไหม ครับ แต่ถ้าถ้าวันวันที่สี่เราไม่ผ่านนะสมมติคุณจะไปขาการเมืองใช่ไหม สมมติคุณไปขาการเมืองใช่ไหมเศรษฐาเป็นนายกใช่ไหม เอฟ พีจีเนี่ยหุ้น
ครับ
หุ้นเส้นหุ้นแสนสิริอยู่แล้วอะใช่ไหม
อืม
ถ้าคุณไปเก็งเรื่องการเมืองคุณก็เล่นไปแต่คุณเก็งว่าผ่านอ่ะ ผ่านแล้วอาจจะจบเลยก็ได้ นะหรืออาจจะเล่นต่อก็ได้ว่าจะ
ครับ
ถ้าเขาจ่ายอ่ะถ้าเขาจ่ายหมื่นบาทให้ให้กับคนทุกคนก็ต้อง จ่ายผ่านนี่แหละ เอ็กซ์ พี จี นี่แหละ
อืม
ใช่ไหมเหรียญเนี่ยเขาเขาต้องผ่าน เอ็กซ์ พี จี นะใช่ไหม
ครับ
ระบบก็จะเป็นระบบบล็อกเชนนะของ เอ็กซ์ พี จี เอ็กซ์ พีจีก็ได้ค่าธรรมเนียมอะไรเงี้ยคุณก็ต้องคิดไปอีกแนวนะ
ครับ ครับ
คุณคุณต้องเวลาคุณเล่นคุณต้องคิดว่านี่แนวอะไรนะใช่ไหม มันไม่ใช่แนวเทคนิคแล้วนะมันก็เป็นแนวที่คุณต้องคิดว่าเพื่อไทยมาเป็นแล้วจะใช้นโยบาย แจกหมื่นเหรียญนะฮะตอนนี้ไอตอนที่แจกหรือไม่แจกเนี่ยมันก็จะ มันก็จะแบบอีลุงตุงนางอ่ะใช่ไหม
ครับ
มันเป็นเล่นสไตล์นะคืออย่ามาถามเทคนิคซื้อไหมอะไรเนี่ยบอกไม่ได้นะ
<chuckles>
ใช่ไหม อ่าหรือซีรีส์อย่างเงี้ยนะฮะกูก็ กูก็ลุ้นไปดิใช่ไหม ได้แล้วเป็นไงเอ้า ไอตอนที่เขาเริ่มเริ่มเข้ามาเป็นแคนดิเดตมันอยู่ที่บาทเดียวนะ อันนี้มันสองบาทนะมันร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็มันเป็นสไตล์การเล่นอีกสไตล์หนึ่งซึ่งมาถามนักวิเคราะห์ไม่ได้หรอก
อืม ครับ
ใช่ป่ะหรือคุณอาจจะใช้เทคนิคคุมไปนะฮะ เอ็กซ์ พี จี ถ้าคุณจะเล่นใช่ไหมคุณก็ต้องดู stop loss นะฮะ ถ้าหลุดบาทสิบเอ็ดตังค์คุณก็ต้อง cut loss อย่างเงี้ย อาจจะเป็นพอโหวตปั๊บไม่ผ่านเอาลงเละเลย
อืม
คุณรู้ได้ไงวันที่สี่โหวตจะผ่านไม่ผ่านนะ
ก็ไม่รู้ครับ
ใช่ไหม ไม่มีใครรู้กันมันเป็นมันการการเก็งข่าวแบบนี้มันเป็นเก่งแล้วมันมันมันเก่งไปอ่ะ
อืม ครับ
ครับ มันเก่งแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไรนะฮะมันเป็นสไตล์ที่ต้องไปคิดเองทำเอง
อืม
ต้องทำเป็นอ่ะส่วนคนที่เขามีประสบการณ์ได้เยอะ
ครับ
แล้วเนี่ย เขาก็เข้าใจนะ ว่าสุดท้ายไม่เล่นดีกว่า คือไม่เล่นดีกว่า
<laughs>
พอเล่นแล้วเป็นสุดท้ายแล้วเราไปแพ้ตัวเราเองอ่ะ เหมือนการเล่น เอ็กซ์ พี จี รอบนี้นะรอบมาเนี่ยนะครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมฮะตอนที่เขาเล่นมาจากรอบนี้เห็นไหมเนี่ย มีการเข้าไปเทค แล้วก็ซีมิโก้เปลี่ยนมาเป็น เอ็กซ์พี
อาใช่ครับ
จีใช่ไหม ขึ้นไปขึ้นไปแต่สุดท้ายเรามาติดตรงไหนฮะเนี่ยพอลงมาสองบาทต่ำแล้วก็ถอยซื้อมาเรื่อยถอยซื้อมาเรื่อยเห็นไหม
ใช่
เห็นไหมมันก็ลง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 มาเรื่อยเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ
ถัวถัวไป
มันไม่มีอะไรอ่ะ มันก็ขายเหรียญไปเหรียญเดียวเหรียญแสนสิริใช่ไหมแล้วก็ไม่มีเหรียญอื่นอะไรอีก
ใช่ครับ
ก็จบไปอ่ะมันก็เป็นการเล่นอีกแบบสไตล์นึงอ่ะ
อืม
ซึ่งเราก็เรียกว่าเป็นว่าหุ้น X นะ เราเรียกว่าหุ้น X หุ้น X เนี่ยคือ เอาว่าคุณตายไปนะ แล้วหุ้นพวกนี้มันอยู่ในพอร์ตเป็นมรดกให้ลูกลูกมันด่า
<laughs>
โดนด่าแน่นอนพ่อแม่งเล่นหุ้นอะไรวะ
<chuckles>
มีมีนะครับมีมีตัวอย่างของสามีภรรยาชาวอเมริกันนะ
อา
นะครับไอไอไอตัวสามีก็เป็น trader
ครับ
พอเขาเทรดหุ้น penny stock อ่ะเขาเทรดเก่งมากอ่ะ รวยมากอ่ะนะฮะคราวนี้สามีก็ตายกระทันหันนะ
อืม
ภรรยาก็ไม่รู้ก็ถือหุ้นไว้นึกว่านึกว่าหุ้นดีไง
<chuckles>
นะครับแล้วสุดท้ายมันก็ลงไปจนกระทั่งแบบ หมดหมดเลยอ่ะไม่เหลือเลยเลยเนี่ยอันนี้ก็เรียกหุ้นปั้นเราเรียกว่าหุ้น X
ครับ
เมืองนอก penny stock นะฮะ คือมันเป็นหุ้นนะพี่สรุปว่าหุ้น X ที่เราเรียนกันเนี่ยมันมันต้องคัดเนี่ยนึกออกไหมฮะ มันต้องคัดเนี่ยนะฮะหลุด
อืม
หลุดเนี่ยสามบาทสามสิบต้องคัดเนี่ย แล้วก็ ค่อยมาเล่นใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็ ลืมลืมมันไปก่อนนะเดี๋ยวให้ให้ ให้ตลาดมันเงินกลับเข้ามาฝรั่งเข้ามานะครับตลาดเป็นขาเซ็ตไปพันแปดพันเก้าแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วค่อยมาเล่นอะไรเงี้ย
อืม
เออมันต้องเล่นเป็นนะครับ แต่แบบนี้มันก็เป็นรายตัว
ครับ เสาร์อาทิตย์นี้มีสอนด้วยเปล่านี่?
ก็เป็นในในหัวตูดแต่มันคือบัญญัติสิบประการในการลงทุนในตลาดหุ้นนะหัวข้อเต็มๆของมันเนี่ยเพราะนั้นมันก็มีเรื่องของหุ้น X หุ้น X สเปคใหญ่
ครับ
หุ้นอ่าหุ้นที่เป็นหุ้น super stock มันสอนหมดอยู่แล้วนะคือถ้าเราไม่แยกประเภทหุ้นเนี่ย
อา
เราก็จะเหมือนว่าหุ้นทุกตัวมันเหมือนกัน มันถือได้ทั้งหมดเลยติดเราก็จะถืออย่างเงี้ย
ถูก อา
มันก็ มันก็จะเสียหายใช่ไหมครับนะสมมติเราไม่แยกว่า
ครับ
เจ ที เอส มันเป็นหุ้น X นะฮะ จะเนี่ยลงมายี่สิบเก้าบาทแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่า
แต่ก่อนเป็นร้อย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะมันห้าร้อยกว่าเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่ามันเป็นหุ้น X นะ
ครับ
นะครับอย่างน้อยต้องหลุดสิบวันเนี่ยนะฮะหลุดสิบวันเนี่ยนะครับ สี่ร้อยหกสิบก็ขายก่อนแล้ววันนี้ยี่สิบเก้าบาทนี่ไงมันต้องรู้วิธีเล่นเนี่ยไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ มันเล่นได้เพราะฉะนั้นคุณต้องแยกหุ้นไม่ใช่คุณเฮ้ยมันดีไว้กูก็ถือไว้แล้วก็ซื้อเฉลี่ยลงมาเรื่อยๆมันทำไม่ได้แต่ถ้าคุณติด
ครับ
บี บี แอล เนี่ยคนคนละเรื่องไหม
โอ๊ย คนละเรื่องครับ
สมมติคุณติด บี บี แอล ตรงนี้คุณติด บี แอล หนึ่งร้อยสี่สิบหกแล้วลงมาคุณก็ถอยซื้อ ซื้อเฉลี่ยนะ
ครับ
มันได้ไงเห็นไหมเพราะมันหุ้นพื้นฐานเนี่ยอันนี้ไม่ถือว่าซื้อวันเดียวกันนะขายวันเดียวกันนะ
ครับ อืม ครับ
ติดวันเดียวกันกับ เจ ที เอส นะมันเล่นคนละแบบนะเพราะนั้นคุณก็ต้องไปเรียนรู้ว่าเพราะคุณเข้ามาคุณนึกว่าไอ้หุ้นเนี่ยมันเป็นวัตถุ คุณไม่เข้าใจคุณนึกว่าพอให้ชื่อหุ้นไปปั๊บ มันทำกันมันการลงทุนมันเหมือนกันทุกตัว
ชอบคำนี้ ชอบคำนี้ ให้ชื่อหุ้นไปปุ๊บ ซัดเอาเลย <chuckles>
เออ เออเอาเลยแล้วคุณก็ถือไว้มันหุ้นน่ะหนึ่งตัวมันเหมือนวัตถุดิบในการปรุงอาหารที่พูดบ่อยๆคุณต้องเราต้องไปปรุงเองเราต้องรู้วิธีปรุงว่าหุ้นหุ้นแบบเนี้ยหุ้นแบงก์เทพเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกหรือเราให้กราฟไว้เนี่ยนะฮะ นะครับถึงแม้คุณจะติดห้าห้าเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกนะฮะห้าเจ็ดคุณติดไม่เป็นไรหรอกนะฮะ คือยังไงลูกคุณไม่ด่าคุณนะ ระดบมันไม่ด่าคุณแน่นอนอย่างเงี้ยนะ
<laughs>
เอออย่างเงี้ยแต่ถ้าแต่ถ้าคุณไป
อืม
ถือคุณไป ADVANC อย่างเงี้ย นะครับติด ADVANC สองร้อยสี่สิบรอบรอบที่แล้วใช่ไหม
ครับ
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวก็ขึ้นไปรับใหม่อย่างเงี้ยมันต้องมันต้องแยกหุ้นด้วยหรือว่าบอกเอ้ยหุ้นพวกนี้มันกำไรดีไว้นะคุณก็ไปเรียกสมมติไวส์โลจิสติก
อืม
ก็เรียกหุ้นเล็กสเปคใหญ่ไปเนี่ยเห็นไหม
อืม
แล้วคุณก็ไม่เข้าใจอ่ะแล้วคุณก็คิดว่ามันลงมามันมันกำไรกำไรมันโตนะฮะสองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคุณก็ไปซื้อถอยซื้อถอยซื้อมาจนกระทั่งแบบ โอ้หรือสบายอย่างเงี้ยนะฮะ
อา โอ้โฮ
คุณไม่รู้ว่ามันหุ้นประเภทไหนแล้วคุณก็ไปถอยซื้อถอยซื้อแบบเนี้ยมันก็ลำบากอ่ะ
สบายเลยตอนเนี้ยเฮ้ย ครับ
นะครับยังไงมันก็สองบาทบาทเองอ่ะ
อืม
แล้วถามว่ามันขึ้นไหมขึ้นเดี๋ยวมันขึ้นใหม่ฮะเดี๋ยวมันขึ้นสี่สิบใหม่แต่อีกอาจจะเป็นอีกสิบปี แต่มันขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเราต้องรู้แยกหุ้นให้ให้ออกก่อนว่า
<chuckles>
หุ้นแต่ละตัวเนี่ยมันลงทุนเก็งกำไรหรือว่าเล่นแบบมันนี่เกมอ่ะมันต้องแยกหุ้นให้ได้ก่อนนะหุ้นตัวไหนไม่ใช่ว่า
ครับ
อันนี้ความผิดพลาดของคนเข้าในเข้ามาในตลาดเลยนะ
ครับ
คือไม่แยกหุ้น อันที่สองก็คือไม่ขายไม่ขาดทุน
อืม ก็ก็ใช่
เพราะเขาเขาบอกนี่ไงนี่ไงเห็นไหมคนที่เขาถือเนี่ยหุ้น หุ้นอ่า บำรุงราษฎร์มาเนี่ยนะฮะติดมาเนี่ยเขาติดเขาเล่าให้ฟังเนี่ยติดสองร้อยห้าสิบไม่ขายไม่ขาดทุนมันก็ขึ้นมาใช่ไหมมันหุ้นคนละประเภท
ครับ
หุ้น X เนี่ยมันมีโอกาสที่จะ
เออ
เหมือนสตาร์กอะเหมือนมออะมีโอกาสถูกถอดออกจากตลาดเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันอย่างน้อยคุณแยกกลุ่มให้ได้ก่อนนะฮะอันนี้จุดอ่อนของคนเข้ามาในตลาดใหม่ๆเลยนะครับก็
อุ๊ยอันตรายนะ
มักจะไม่ใช้ความรู้อะคือใช้ความเชื่อ
ก็เชื่อว่าอาจารย์บอกว่าดีก็ซัดเลยครับ
ใช้หูเล่น ใช้หูเล่นเออแต่คน
<laughs>
ต้องถามว่าคนที่เข้าไปเรียนหุ้น X มีใครเขาติดบ้างล่ะ เขาไม่มีหรอกเขาก็คัดล็อตหมดใช่ไหมอย่างเงี้ยเมื่อกี้ได้ยินมีใครมาถามเลยติดเซเว่นอัพ
อืม
บาทหนึ่งซื้อเฉลี่ยได้ไหมเงี้ยโอ้มันไร้สาระสิ้นดีไงใช่ไหม
ฮะ
คนคนที่เรียนหุ้น X เรามาถามว่าเซเว่นอัพติดหนึ่งบาทตัวนี้ต้องทำไง คุณมาตอบสิทุกคนเขารู้หมดแหละ เราขายไปสามบาทห้าสิบสามบาทใช่ไหมเซเว่นอัพ
ครับ
แล้วติดบาทหนึ่งก็ช่างแม่งก็ติดติดบาทก็ติดไป
<laughs>
นะครับมันไม่ควรมาซื้อที่หนึ่งบาทอ่ะใช่ไหม
อ๋อ นี่ ๆ อา
มันควรคนมาซื้อตอนที่เขาเล่นน่ะใช่ไหม
อืม ๆ ๆ
เออคนที่เขาเรียนเรียนเนี่ยเขาถึงจะรู้
อืม
นะครับว่าหุ้นแต่ละประเภทมันต้องเล่นยังไงคนนี้คุณไม่รู้เลยคุณก็ไม่เรียนแหละโหตูน powerful
มีทางแก้ไหมล่ะ?
นะครับ มันจะทำให้คุณ เอ่อ มีถามเอ่อหุ้นอินเดียเป็นไงครับมันอยู่บนสวรรค์นะ
อะไรครับเนี่ย อันนี้
หุ้นอินเดียอยู่บนสวรรค์นะ เนี่ย
โอ้โฮ
นะฮะ
เซนเซก
ใช่ ก็ขึ้นห้า
ก็ระวังจกอะ
ขึ้นสุดขึ้นขึ้นสุดท้ายอะนะฮะ บอยบางทีเราก็พูดยากนะ มันก็พูดยากเหมือนกันไอ้หุ้นที่ขึ้นลักษณะแบบเนี้ย
ยังไงครับ?
มันต้องไปดูดูอ่า เนี่ยขึ้นขนาดเนี้ย
อุ๊ย
เนี่ย คือขนาดนั้นมันไม่ใช่หุ้นปั่นนะไม่ใช่หุ้นปั่นนะ นะครับ มันขึ้นอยู่อะแต่เราคิดว่า
เอ๊ะ
มันไม่ใช่ที่ซื้ออะ ถ้าคุณคุณซื้อแล้วจะรวยเนี่ยซื้อตรงนี้ไหม
อ่า
ซื้อตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมซื้อตรงนี้ก็ได้ซื้อตรงนี้ดีสุดเลย
ซื้อตรงนั้นก็ไม่รู้ไงว่ามันจะขึ้นไปขนาด
อ่าอันนี้เป็นสามหนึ่งสองสามนี่เป็นสี่ใช่ไหมเดี๋ยวซื้อตรงนี้ก็ได้
นี้
ซื้อตรงนี้ก็คือตอนเกิดวิกฤตไง
ครับ
เรารู้ว่าอินเดียเนี่ยมันมีบังกลอมันมีพวก
อืม
Microsoft มันเป็นเมืองที่เขียนซอฟต์แวร์อะไรเนี่ยนะ
ครับ
เออมันมันมัน มันเก่งจนขนาดไปเป็นนายกรัฐมนตรีอังกฤษอ่ะเก่งไหม
เออจริงเนาะ <laughs> เออ
เออ อ่ะแล้วคุณรู้ไหมว่าไอ้ซี
เคยเป็นเมืองขึ้นเขา
อี โอของบริษัท tech ในอเมริกาใหญ่ๆสิบแห่งเนี่ย ซี อี โอ เป็นอินเดียหมดนะ
เออคือจะบอกซีอีโอ
คุณไปไล่ด้วยซีอีโอนะไอ้คนที่ไม่ใช่เจ้าของนะคนที่บริหารนะเออ
ในโลกอ่ะส่วนใหญ่เป็น ของอินเดียนะ
Microsoft อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคุณไปดูดิอ่ะ อ่ะคุณไปดูดิ Apple Google อะไรเนี่ยอินเดียหมดเลยนะ
ครับ
อ่ะตอนนี้กำลังจะยึดอินเดียนะคือถ้าตอนเนี้ยไบเดนตายปุ๊บอินเดียเป็นประธานาธิบดีอเมริกาเลย เพราะตอนนี้เป็นรองตอนนี้เป็นรองอยู่ไง
<laughs> ครับ
เออตามกฎหมายเนี่ยนะฮะถ้าประธานาธิบดีเสียชีวิตเนี่ยรองจะขึ้นไปเป็นประธานาธิบดีแทนเลยนะ
อืม
อินเดียครองเมืองเนี่ยเพราะฉะนั้นแต่มันสูงแล้วไงใช่ไหม
ครับ
เออเราชอบไปตะกายดาวเนี้ยสมมติเราถามอินเดียยังไงอะไรเงี้ยนะ
<chuckles> ชอบคำนี้ตะกายดาว
แต่ตะกายดาวนะครับอย่างน้อยเราก็รู้ว่าเออถ้าหลุดหัวนี้นะ
<laughs>
Dow Theory ไม่เคยหลุดใช่ไหมหลุดขายก่อนไหม
ครับ
อ่าหลุดหกหมื่นหลุดห้าหมื่นเก้าขายก่อนอย่างเงี้ยนะฮะ นี่มันตะกายดาวอะนะครับ
อืม
เนี่ย divergence ทำไฟมันก็ divergence เนี่ยมัน มันมันอาจจะไม่ได้ใช้เวลาปีนึงในการลงนะแต่ แต่กฎก็คือสูงสุดสู่สามัญ
ครับ
แต่มันยังขึ้นอยู่ นะครับพอมันขึ้นแล้วมันสบายใจเวลาถือว่ามันติดเนี่ยมันก็เอ๊ะขึ้นแต่แต่เราต้อง
ได้
ต้องดูเลยว่า เอ๊ะมันแปลกนะเรามาซื้อแล้วทำไมถือมาต้องปีนึงแล้วมันยังเท่าทุนอยู่เนี่ยเราต้องระวังไหม
ครับ
เออปีนึงมันควรจะกำไรสี่เปอร์เซ็นต์เอ๊ะมันเท่าทุนนะอย่างเงี้ยต้องแสดงว่ามันอยู่ที่สูงนะแต่มันยังแข็งแรงอยู่นึกออกไหม เอออย่างเงี้ยมันก็ต้องระวัง
ครับ
นะฮะ อ่ะประมาณนี้แหละนะครับ
ได้ ได้ครับแล้วก็เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้ก็มาเจอกับพี่นิพนธ์ได้
ตอนนี้เจอกัน ได้ครับ
ได้เลยครับพี่วันนี้ขอบคุณพี่นิพนธ์มากเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่นิพนธ์ด้วยนะครับ คือจะบอกงี้ว่าคือหุ้น X เนี่ยไม่ใช่ว่าฟังแล้วโอ้โหเหมือนมันจะเหมือนสตาร์คมันเหมือนมอ คือถ้ามันมีวิธีมันถ้าเรารู้วิธีการที่เราจะเล่นกับเขา เราต้องมีวิชาเพราะไม่งั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันหนักเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆที่สนใจ ที่จะ เรียกว่า หุ้น X สเปคใหญ่หรือจะเป็นระบบหัวตูดเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ควรพลาดนะครับ ก็จะเป็นการเรียนตอนนี้มันน่าจะเป็นการเรียนระบบออนไลน์แล้วนะครับ ก็เสาร์อาทิตย์ที่ห้าและหก ที่จะถึงนี้แล้วนะครับ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามมาได้ทาง ไลน์ at บี แอล แอล เอ็ม ไอ นะครับ ก็พี่ตัวพี่แอร์ standby รอตอบแล้ว ซึ่งในรอบนี้ต้องบอกว่าเป็นรอบสุดท้ายของปีนี้แล้วด้วย ไม่อยากให้พลาด ไม่อยากให้พลาด เผื่อว่ามีจังหวะไหนหุ้นไหนที่กำลังรอบที่ เข้าอย่างถูกระบบกันครับ เอาล่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เรา
แต่เริ่มต้นแล้วรันไปเรื่อยๆๆๆๆคุณจะหาหุ้นที่มันเป็น growth stock ให้เจอ เข้าใจอย่างนี้ก่อน บางคนก็บอกว่า stop loss แล้วบางทีมันไม่เห็นลงเลย เดี๋ยวคุณเรียนหัวตูดแล้วคุณจะเข้าใจคำว่า stop loss นะครับ หุ้นบางตัวลงมาแล้วอะไม่ต้อง stop loss ก็ได้ เป็นแนวโน้มขึ้น สิ่งแรกคุณต้องรู้ก่อนว่าเป็นแนวโน้มขึ้น แต่ก่อนขึ้นน่ะคุณรู้ไหมว่าเป็นเป็นหรือไม่เป็น ไม่รู้ คุณจะไม่รู้ แต่หัวตูดมันจะบอกคุณ ถ้าคุณรู้เมื่อไหร่ว่าเป็นแนวโน้มขึ้น คุณต้องคุณจะต้องทำยังไง ถ้าคุณรู้ว่ามันเป็นแนวโน้มลงแล้วคุณจะต้องทำอะไร ถ้าคุณรู้ว่าเป็นแนวโน้ม sideway คุณจะรู้ว่า sideway เพื่อขึ้นหรือเพื่อลง